สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ Up to you นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมเสริมพลังกับโครงการดีๆ ชื่อว่าโครงการเด็กไทยแก้มใสนะครับ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ได้ทรงห่วงใยในเรื่องของสุขภาพเด็กไทย และก็ในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสามวัดสมุทรารามนะครับ เด็กไทยแก้มใสนะครับ จะแก้มใสขนาดไหนกับกิจกรรมดีๆของเทศบาลสามวัดสมุทรารามนะครับ โดยศูนย์อนามัยที่ สิบเอ็ด ครับผม ตามผมมาเลยครับ
ออกกำลังกาย
ท่านผอครับวันนี้เนี่ยเราได้ปลูกผักปลูกอะไรกันเยอะแยะเลยทีเดียววันนี้โครงการเด็กไทยแก้มใสให้อะไรกับทางโรงเรียนให้อะไรกับนักเรียนบ้างครับท่านผอครับ
ค่ะก็ก็ประการแรกก็คือให้เด็กได้
ครับ
มีการเรียนรู้นะคะในในเรื่องต่างๆ
อืมครับ อ่าฮะ
ตามตามกิจกรรมที่ว่าโครงการเขามีแนวทางมาให้เรา
อ่าฮะ
นะคะ
แล้วผลสัมฤทธิ์ของการศึกษาอาจารย์กับสุขภาพเด็ก
ผลสัมฤทธิ์นะคะ
ครับ อ่า
ทางการศึกษาของเราในแต่ละปีเราจะไม่มีเด็กตกซ้ำชั้นนะคะ
ครับ อ่า ครับผม
แล้วก็ผลการเรียนก็อยู่ในอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้
โอ
นะคะ
้สุดยอดเลย
อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้
ครับผม โอเค
ค่ะ
เลยครับอาจารย์นะครับ วันนี้เรามาดูแลกันนะครับ ตั้งแต่เรื่องของอาหารการกินนะครับจนทำให้เด็กของเราวันนี้เป็นเด็กสุขภาพดี และผลสำเร็จจากการศึกษาก็ดีด้วยสุดยอดจริงๆเลยครับ Up to you
ด้วยการกิน แก้มใสๆดวงตาเป็นประกาย เป็นเด็กหัวไวแก้ม
พี่แอสสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเอ๊ะเราได้ดูแลในเรื่องของโครงการเด็กไทยแก้มใสอย่างไรบ้างครับของสุราษฎร์
อ๋อค่ะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการเด็กไทยแก้มใสเนี่ยหก
ครับผม
แห่งด้วยกันนะคะ
ครับ
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยทั้งหกแห่งนะคะก็มีการจัดประชุมนะคะมีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนเพื่อให้ทุกโรงเรียนทราบสถานการณ์ของกันและกันนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
ก็ปรากฏว่าทั้งหกโรงเรียนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินตามแปดกิจกรรมของโครงการเด็กไทยแก้มใสหมดเลยค่ะ
ครับ ครับแล้วในส่วนของพื้นที่อะครับวันนี้เนี่ยสุขภาพของเด็กของโรงเรียนเทศบาลสามที่เนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ค่ะเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสามนะคะ
ครับผม อืม
ส่วนใหญ่จะมีสุขภาพที่ดีค่ะซึ่งมีส่วนน้อยมากที่เด็กอาจจะมีปัญหาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเพราะว่าทางอนามัยก็ได้มาตรวจสุขภาพคัดกรองสุขภาพนักเรียนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนก็มีการจัดกิจกรรมออกกำลังกายการให้นักเรียนได้กินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะทำให้เด็กนักเรียนมีสภาวะที่สภาวะการเจ็บป่วยที่น้อยลงอะค่ะ
อ๋อ
โภชนาการ ที่ ดีสม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อวันนี้เนี่ยเราในฐานะกรรมการนักศึกษาเราเข้ามาดูแลช่วยเหลือโรงเรียนมันปรือมั่งนี่ครับ
เข้ามาดูแล
ครับ
ช่วยจัดกิจกรรมอะไรของนักเรียนของทางโรงเรียน กับคณะครู
อืม
อาจารย์ทุกท่านปอครับ
โอ้ยังไงก็ฝากดูแลโรงเรียนด้วยนะครับผมโอ้สุดยอดจริงๆเลยครับผมเยี่ยม
แก้มใสๆดวงตา
นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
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 ในฐานะที่เราเป็นผู้ที่ดูแลการศึกษาและดูแลทุกอย่างในในเกาะสมุยนะครับวันนี้เราให้การดูแลเรื่องของนักเรียนอย่างไรกันบ้างครับ
เราจะเข้าไปดูแลสนับสนุนเรื่องของ ทุนนะครับเรื่องของทุนเรื่องของการจ้างครูเรื่องของทุนอาหารกลางวันนะครับแล้วก็เรามีกองถ้าด้านสุขภาพนะเราจะมีกองสาธารณสุขซึ่งจะดูแลเรื่องของที่เกี่ยวกับสุขอนามัยของตามสถานประกอบการต่างๆด้านด้านโภชนาการด้านอาหาร
อือฮึ อ๋อ
จริงๆต้องขอชื่นชมผมเองอยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนนะครับมามาตลอดนะครับแล้วก็ชื่นชมบรรยากาศของโรงเรียนชื่นชมคณะครูนะครับวันนี้เราเราถือว่าโอเคได้โครงการดีๆตรงนี้นะครับครับผม
อ๋อ ครับ ครับ อ่า ครับ โอเคนะ นะครับ เยี่ยม
เราเต้นด้วยกันสักเพลง
การปลูกต้นหอมการปลูกต้นหอมครับท่านผู้ชมใช้รังไข่มาปลูกลูกนี่เป็น วิธีการปลูกปลูกยังไงลูก
ก็เอา รังไข่นะครับ ตั้งหลาย
ครับ
ๆ ชั้น แล้วก็โรยน้ำแล้วก็เอา ต้นเนี้ยมาตั้งไว้เป็นล็อก
เอาหัวหอมมาใส่
ครับเป็นล็อกครับ
ครับผมแล้วน้ำต้องชุ่มอยู่ตลอดไหมครับ
ตลอดครับ
น้ำต้องชุ่มตลอดกี่กี่วันถึงจะเก็บเก็บต้นหอมกินได้
สองสัปดาห์ครับ
สองสัปดาห์ Up to you สวัสดีครับท่านครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับในฐานะที่เราดูแลในเรื่องของการศึกษาของคนทั้งเกาะเลยนะครับวันนี้เราเราให้การดูแลเด็กยังไงบ้างครับ
ครับ ในส่วนของของเด็กเนี่ยนะครับ เราถือว่าเป็นเป็นหัวใจสำคัญอยู่แล้วนะครับ
ครับผม นะฮะ
พูดง่ายๆว่าเป็นการบริหารจัดการที่เป็นความผูกพันระหว่างเทศบาลกับโรงเรียนอย่างใกล้ชิดนะครับ มีอะไรที่โรงเรียนต้องการที่จะให้เราสนับสนุนให้เทศบาลสนับสนุน ทันทีเลยฮะ
ครับ
ถึงลูกถึงคนนะดังนั้นเด็กของเราเราก็หวังว่าสุขภาพร่างกายที่ดีนำไปสู่สมองที่ดีปัญญาที่ดีนั่นคือเป้าหมายสำคัญที่สุดแหละครับ
อืมครับ
กิน แก้มใสๆดวงตาเป็นประกาย เป็นเด็กหัวไวแก้มใสคู่ไทย
ครับท่านผู้ชมและนี่คือกิจกรรมดีๆนะครับของโครงการเด็กไทยแก้มใสของโรงเรียนเทศบาลสามวัดสมุทรารามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณคุณ คุณ สำหรับวันนี้ Up to you ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หัวไวแก้มใสคู่ไทย